ชิ้นงานเรซิน อันนี้ดินปั้นค่ะ ไม้ เดี๋ยวดูซิว่าจะเจาะได้ไหม อาร์ตทอยค่ะ หลายคนนะคะไปเจาะอาร์ตทอยทำเป็นพวงกุญแจนะ กังวลว่าจะเจาะได้ไหมนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาเจาะให้ชมนะคะว่าได้หรือเปล่า 1 2 3 4 4 ตัวอย่างนะคะ มาดูกันเลยว่าสว่านไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับงาน DIY อะนะคะ ในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีสว่านไฟฟ้าค่ะ ก็จะมี อะแดปเตอร์นะคะ เอาไว้เสียบแล้วก็ปลั๊กค่ะ แล้วก็มีดอกสว่านนะคะ 10 อันนะคะ แล้วก็มีหัวขัดค่ะ เป็นกระดาษทรายนะคะ เอาไว้ขัดมีอันเล็กกับอันใหญ่นะคะ แล้วก็มีหัวจับค่ะ หัวจับขัดค่ะ แต่ชุดนี้พิเศษนะคะ พิเศษก็คือพิเศษยังไงเดี๋ยวให้ชม ก็คือหัวตัวนี้เนี่ยที่ทางร้านใส่ไปให้เนี่ยนะคะ มันเป็นหัวจับอเนกประสงค์ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องมาเปลี่ยนหัวเป็นหัวเบอร์ใหญ่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนหัวนะ มันสามารถที่จะจับได้หลายขนาดเลย เดี๋ยวดูนะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือเนี่ยนี่เดี๋ยวกดนี่วิธีการถอดหัวนะคะ ก็คือเรากดปุ่มตัวนี้ไว้ แล้วก็หมุนค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อน นี่ ตัวนี้นะคะ นี่ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าข้างในมันจะมีขาจับอยู่ 3 อันแบบนี้ มันสามารถที่จะจับได้หลายขนาดเลย ฉะนั้นก็อย่างที่บอกก็คือไม่จำเป็นต้องมาคอยนั่งเปลี่ยนหัวนะคะ ก็คือพิเศษมากเลย ก็กดเอาไว้ แล้วก็หมุนใส่ลงไปค่ะ ตอนเราหมุนนะคะ นี่สังเกตเห็นไหม เห็นไหม ตัวหัวจับเนี่ยค่ะ มันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ ทีนี้เราจะลองใส่ สว่าน ดอกสว่าน ขนาดเล็ก เห็นไหมทีนี้ใส่เข้าไปมันก็จะหลวมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ยากเลย เราก็แค่หมุนก่อน หมุนให้มันรูเล็กๆก่อนตอนนี้รูมันใหญ่ขนาดนี้เลย ใส่ลงไปมันก็ต้องจับไม่ได้แน่นอน แล้วก็หมุนอีกหมุนอีกหมุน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 ไปเรื่อยๆ จนมันเริ่มจะได้แล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็ยังหมุนต่อนะคะ สังเกตนะ กดไว้ตลอดเวลานะคะ นี่หมุนหมุนให้แน่นเลย ตัวนี้ก็ต่อเข้าไปเลย ตรงนี้ ปุ๊บ ได้ละ ปุ๊บ ปุ่มเปิดปิดนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ on off ลืมเปิดสวิตช์นี่ค่ะ ก็คืออันนี้เปิดแล้ว อันนี้ปิด จึ๊บ เปิด ปิด ทีนี้อยากได้แบบว่าแรงมากแรงน้อยนะคะ อันนี้คือเราเปิดก่อน จากนั้น ฟังเสียงนะคะ อันนี้ก็คือเบาๆอยู่ แรงขึ้นเรื่อยๆ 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 จนแรงที่สุดเลย ก็คือ การหมุนขึ้นหมุนลงตรงนี้เป็นการปรับความแรงของดอกสว่านนะคะกำลังดอกสว่านที่เราจะเจาะลงไป คือรุ่นนี้นี่มันดีมากตรงนี้เลยก็คือเราอยากได้ ความแรงขนาดไหนเนี่ย เราก็แค่เลือกนะคะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีแค่3ระดับอะไรเงี้ย แต่พอดีว่า3ระดับเนี่ยมันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะ สว่านตัวนี้ก็คือจะตอบโจทย์ตรงนี้เลยก็คือเลือกเอาเลยว่าจะเอาขนาดไหน ปุ๊บ อันนี้ก็ปิด เรียบร้อย ข้อดีของหัวจับนี่นะคะ ก็คือดอกสว่านมันจะไม่แกว่งค่ะ มันจะไม่แกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ มันจะนิ่งนะคะ พอนิ่งเนี่ยเราก็จะเจาะได้ตรง ถ้ามันแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยเราก็จะเจาะลำบากอะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยน หัวขัดนะคะ ทีนี้มาดู หัวขัดกันมั่งนะคะ ก็คือหัวขัดเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นหัวตัวนี้ก็ได้นะ เนี่ยค่ะ หัวที่ให้ไปนี่ก็ได้ แต่ถ้า ไม่อยากเปลี่ยนหัวนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้หัวนี้เลย อันนี้ก็มี2ขนาดให้นะคะ แล้วใส่ก็แค่นี่ค่ะ ใส่เข้าลงไปเลย ง่ายๆ ใส่ ลงไปเลยง่ายๆ ชึบ นี่มี2อัน แล้วใส่หัวก็ หมุนตรงนี้ให้มัน รูใหญ่ๆก่อนค่ะ มันยังไม่ได้ก็กดไว้หมุนต่อ ตอนนี้ใส่เข้าไปได้แล้วก็ หมุนเลย ชึบ ชึบ เปิด สั่นนะคะ ชึบเบอร์แรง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 ลดอีกลดลงหน่อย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 นี่ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะ มาขัดให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะให้ดูทีหลังเนาะ มาขัดให้ดูก่อน ป้ายห้อยกระเป๋าเดินทางนะคะหรือว่าจะเอาไว้ห้อยแบบว่ากระเป๋าใบใหญ่ของเราก็ได้มันก็จะชิ้นใหญ่หน่อยแบบว่าสวยอลังการทีนี้เราหล่อออกมามันมีเศษแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะขัดได้ นี่ก็ลบไปนิดนึงละ หัวตรงนี้มันอาจจะเขยื้อนนะคะก็ปรับให้เขาตรงก่อน เรียบร้อยแล้วนี่ ครับ เสร็จแล้ว หัวขัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวเจาะบ้าง ก็เอาดอกมา ใส่ หมุนให้รูเล็กๆก่อน ใส่ลงไป แน่นแล้วนะลองเปิด นี่ไม่แกว่งนะคะ แนะนำนะคะถ้าเราอยากจะเจาะเนี่ยเราก็กำหนดจุดก่อน ว่าเราอยากจะสมมติเราอยากจะเจาะตรงนี้ อยากให้เพื่อนๆมาร์กตำแหน่งก่อนนะคะ เพื่อนำร่องของดอกสว่านเนี่ยค่ะหนึ่งมันจะเจาะง่ายนะคะสองมันจะไม่ถลายออกไป ด้านข้างนะคะแล้วก็เจาะลงไปก่อน เราได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วปุ๊บ เราก็เจาะเลย แล้วแต่ถนัดนะคะถนัดแบบนี้ หรือว่า จะตั้ง แบบนี้ก็ได้ทีนี้เบอร์ก็ปรับตรงนี้ นี่ปรับตรงนี้ แรงหน่อยอย่าแรงหน่อย เห็นไหมคะถ้าดอกมันไม่แกว่งมันก็จะเจาะง่ายๆตรงๆลงไปเลย นี่เรียบร้อย นี่เจาะแล้ว ชิ้นที่หนึ่งนะงานเรซินนะเจาะได้ชัวร์ๆไปแล้วเรียบร้อย อันนี้งานดินปั้นแบบจิ๋วๆเลย ก็กำหนดเหมือนเดิมนะคะ ขยายหน่อย กำหนดจุด ได้แล้ว ปึ๊บเปิดเลย อันนี้เจาะง่ายๆเลย ดินไทยดินโพลิเมอร์ดินเยื่อกระดาษอะไรเจาะได้หมดนะคะเรียบร้อย มันก็จะมีเศษๆออกมาแบบนี้นะก็ ต้องเอาออกนะคะ ชิบชิบชิบออกละเสร็จละ เรซินได้แล้วนะ ดินปั้นก็ได้แล้ว ทีนี้มาดูไม้บางไม้ดูสิ นี่เจาะได้ไหม มา ไม้ถ้าพื้นที่ใหญ่นี้ก็เจาะลงไปเลยแต่ถ้ามีพื้นที่เล็กนะก็ มาร์กตำแหน่งซะหน่อย ชึบ อันนี้เอาขอเบอร์แรงเบอร์แรงฟังเสียงก็รู้แล้วว่าแรง เจาะไว้ตรงไหนเนี่ย นี้เหรอหรือตรงนี้เจาะมาลงไปเลย นี่ เจาะได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แบบว่าจะเอาสว่านขนาดเล็กขนาดนี้ไปเจาะงานอะไรโอ้โหชิ้นใหญ่โตหนาๆอะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นสว่านแบบงาน DIY อะเนาะนี่ก็คือมันเป็นแบบว่าขนาดเล็กที่แบบ เราจับแล้วมันไม่น่ากลัวค่ะ เหมือนพวกสว่านใหญ่ๆตอนนี้ก็ อุ๊ย sorry อันนี้ไม้ก็ได้ไปแล้วนะคะเจาะไปแล้วเรียบร้อยด้านนี้ด้านนี้ทีนี้ นี่มาดูอาร์ตทอย จะเจาะไปทำพวงกุญแจแขวนเองแขวนขายแขวนเล่นอะไรก็ตาม มาดูหูยน้องน่ารักแต่ขอมาทำตัวอย่างหน่อยนะคะจะเจาะตรงไหนดีจะเจาะ มุมนี้ หรือว่ามุมเอามุมนี้ดีกว่าไม่เอาไม่ เจาะมุมนี้ดีกว่าเจาะด้านหลังเจาะด้านหลัง มาร์กตำแหน่งเลยเพราะว่าถ้าเอาไปเจาะขายแล้วเจาะ พลาดนะคะ ชิ้นงานก็จะมีตำหนินะฉะนั้น mark ตำแหน่ง mark แล้วเรียบร้อย ขอแรงขนาดนี้ จากนั้นก็ เจาะลงไปเลย ข้อดีของหัวจับนะคะนี่ ดอกมันไม่แกว่งตำแหน่งก็จะแม่นยำ เจาะไปแล้วนะเรียบร้อย ปิดชึบ คำตอบของคำถามของ หลายๆคนนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะ ได้คำตอบแล้วจากคลิปนี้ก็คือ งานเรซินก็ได้ งานดินปั้นก็ได้ดินโพลิเมอร์อะไรได้ งานไม้ก็ยังได้ งานอาร์ตทอยพลาสติกอย่างนี้นะ ก็ได้เหมือนกัน ฉะนั้น ได้หมดค่ะ นะคะ สว่านตัวนี้ สนใจสั่งซื้อนะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ Line @westgatecraft ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาสาธิตสว่านอีกตัวหนึ่งให้ชมกันนะ รอติดตามนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย